สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะคะ พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ วันนี้จูนโสภิรัชยาทองชุ่ม และคุณสาธิตศิลารักษ์ดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถือโอกาสนะครับไปรู้จักรถยนต์รุ่นล่าสุดเนาะของกลุ่มค่ายของ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mini นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ และคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้นะคะ ขอถามคุณผู้ชมว่า BMW iX นะคะ มาพร้อมกับระบบ eDrive รุ่นที่เท่าไหร่ค่ะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งคำตอบกันเข้ามาเลยภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ผ่านทาง Inbox Fanpage ของรายการโลกรถยนต์ ผู้โชคดีจากการจับสลากทั้งหมด สิบ ท่านจะได้รับของที่ระลึกจาก BMW และ Mini ด้วยค่ะ แต่สัปดาห์นี้นะคะของเราพิเศษหน่อยค่ะ
ครับ
เพราะว่านอกจากคุณผู้ชมจะได้ลุ้นรางวัลจากทาง BMW สิบ รางวัลแล้วนะคะ ทางเรายังมีของรางวัลสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมอีก สิบ รางวัลด้วยค่ะพี่สาธิตคะ
ครับ
แต่ว่าของรางวัลเป็นอะไรนั้นต้องอุบไปก่อนนะ แต่กติกา
เอาบอกไม่ได้เหรอ
ยังบอกไม่ได้ค่ะ เอาไว้ลุ้นเอาเอง แต่กติกาง่ายมากเลยค่ะพี่สาธิต เพียงคุณผู้ชมนะคะ ถ่ายรูปของตัวเอง คู่กับรายการโลกรถยนต์ โดยที่จะต้องติดโลโก้ของ Nation ที วี ด้วย
ครับ
ใช่แล้วผู้โชคดีทั้งหมด สิบ ท่านจากการจับสลากนะคะ จะได้รับของที่ระลึกจากทางเราไปอีก สิบ รางวัลค่ะ ส่งมาทาง Inbox Fanpage ของเราเช่นเคย
ครับ ของของรางวัลของน้องจูนนี้ยังต้องลุ้นนะแต่วันนี้ไม่ต้องลุ้นเพราะว่าวันนี้จะได้พบกับคุณกฤษฎา
ยังต้องลุ้นค่ะ
อุตตโมทย์นะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารกิจการองค์กรนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกฤษฎาครับ
สวัสดีครับคุณจูนครับ
ตั้งแต่ต้นปีเราก็หนักเลยนะในเรื่องของโควิดแต่ในส่วนของ
ฮะ
BMW Group เนี่ยเปิดตัวตลอดเลยตั้งแต่ต้นปีมา
อืมใช่
โอ้
อยากให้ย้อนนิดนึงว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเรามีอะไรเปิดตัวกันไปบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็หลากหลายรุ่นมากๆนะครับ เราเริ่มต้นปีกันในปีนี้เนี่ยด้วย BMW Series ห้า นะครับที่เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่
ค่ะ
ครับ
ครับก็เปิดตัวกันไปตั้งแต่ต้นปีแล้วก็เรียกเสียงฮือฮากันมากมายนะครับในรุ่นที่ผมคิดว่าเรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเอ่อรูปลักษณ์นะครับภายนอกที่โดนใจมากๆ ทั้งในรุ่นที่เป็นเอ่อเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เป็น Plug-in Hybrid
อืม
นะครับแล้วก็ในระหว่างปีเนี่ยนะครับก็มินิก็ไม่น้อยหน้านะครับมินิก็เอารุ่นที่เรียกว่าเป็นมินิเอ่อจอห์นเอ่อเป็น
ค่ะ
Cooper S นะครับที่เป็นรุ่นเอ่อ Paddy Hopkirk เนี่ยเข้ามาทำตลาด
ครับ
แต่รุ่นนี้เนี่ยที่เด่นของเขาคือว่าเป็นรุ่นที่เป็นเกียร์ manual
ครับ
นะครับซึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะรุ่น manual เนี่ยเราจะมีลูกค้าที่ชอบนะครับ
อืม
ครับ
ทุกวันนี้ยังสะสมยังชอบขับรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าแป๊บเดียวหมดแล้ว
ค่ะ อ้าวเกินคาด
ครับและรุ่นนี้จะเป็นจำนวนจำกัดด้วยนะ
มันจำกัดด้วยใช่นะผมคิดว่าน่าสะสมนะสำหรับในโลกที่จะไปไฟฟ้าตอนนี้ก็มาคง
ใช่ไหม ครับ
ใช่
คนอยากเก็บนะที่เป็นรุ่นเกียร์ manual
ใช่ค่ะดูสวนกระแสกับโควิดในบ้านเรามากๆเลยกับยอดขายของ
ครับ
BMW และ Mini
ครับผมครับ
ครับ
ก็ในช่วงสามไตรมาสที่ผ่านไปเนี่ยครับถ้าดูจากสถิติการจดทะเบียนนะครับรถยนต์
ค่ะ
BMW แล้วก็ Mini เนี่ยเรามียอดจดทะเบียนรวมทั้งหมดเนี่ย แปดพันหกร้อย คัน
อืม
นะครับก็แบ่งเป็น บี เอ็ม ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย Mini ก็ประมาณสัก แปดร้อย กว่าๆนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ถือว่าเกินความคาดหมายจริงๆนะฮะสำหรับสถานการณ์ต่างๆนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วก็ดูจาก feedback จากลูกค้าผมคิดว่าเรามี Product ที่ launch ออกมาแล้วก็ตรงใจลูกค้าในตลาดครับ
ครับ แล้วประมาณช่วงก็กลางๆปีก็เคยมีเอ่อ launch ผ่านทางออนไลน์ในส่วนของ
อืม
iX ใช่ไหม
ใช่ระหว่างปี
ครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นช่วงเดือนมิถุนายนครับก็เป็นช่วงที่ยังคงทำอีเวนต์ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็เปิดตัวทางออนไลน์นะครับในรุ่นที่เป็นรุ่นไฟฟ้านะครับของ
ค่ะ
BMW สองรุ่นก็คือ BMW iX แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ สาม
ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยอยากจะเรียนว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับความความเหมือนกันนะฮะก็คือทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่เราเรียกว่าเป็น Sport Activity Vehicle นะครับเป็นรถที่แพลตฟอร์มอาจจะสูงขึ้นมานะครับแต่ข้อดีเนี่ยก็คือว่า
อืม
iX เนี่ยเป็นรุ่นใหม่หมดจดเลยของ บี เอ็ม นะครับมีแพลตฟอร์มที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะครับมีระยะความความยาวแล้วก็ความกว้างของตัวรถเนี่ยคล้ายๆกับ เอ็กซ์ ห้า
อืม
ความสูงพอๆกับ เอ็กซ์ หก
ค่ะ
อืม
นะครับส่วนไอ้ตัว Wheel Dimension เนี่ยเหมือนกับ เอ็กซ์ เจ็ด
ครับ
นะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ในหลายด้านการใช้งานและที่แน่ก็คือว่าเป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่กำลัง capacity ของมันเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า
อืม
กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าตาม ดับเบิลยู แอล ที พี Test Cycle เนี่ยได้ถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเลย
อืม
นะครับไปได้ไกลมากๆนะครับ
อืม ครับ ครับ
เยอะมาก
ผมคิดว่านี่เป็นเนื่องจากว่ามันเป็น iX เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เป็น e-drive นะครับ Generation รุ่นที่ห้าแหละของ
ค่ะ
BMW เพราะนั้นก็ใหม่ล่าสุดเลยพร้อมทั้งตัวแบตเตอรี่เซลล์แบบใหม่ด้วย
ครับ
efficient มากขึ้นเพราะนั้นเป็นรุ่นที่ผมคิดว่าตอบโจทย์การใช้งานในอนาคตได้ดีนะครับแล้วก็ไม่เกินความคาดหมายนะครับเพราะว่าเราเอาเข้ามาแค่ ยี่สิบ คันเอง
ครับ
หมดภายในเวลาไม่ถึงกี่นาทีเองนะครับ
ครับ
โอ้โฮ
ก็จองหมดแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนา
ครับ
อืม ฮอตมาก
ครับเร็วมากๆส่วน ไอเอ็กซ์สาม
อืมไอ
ไอ เอ็กซ์สาม
เอ็กซ์สาม ครับ
ประมาณหนึ่งร้อย คันก็จองหมดภายในสัปดาห์เดียวกัน
ๆอืม
ครับ
นะครับเพราะนั้นที่จะมาโชว์ในงาน Motor Expo เนี่ยจะเป็นตัวจริงให้ได้เห็นแล้วตอนนั้นออนไลน์ตอนนี้ตัวจริงมาแล้ว
อืม ครับแต่ตัว
ครับ
ค่ะ
จริงนี่ก็มีเปิดตัวไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ใช่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่
ครับ
สิบเจ็ด
ครับ
นะครับเราเพิ่งเปิดตัวกันไปนะฮะแล้วก็ผมคิดว่า feedback จากจากลูกค้าที่ได้เห็นตัวรถเนี่ยนะครับก็ดีมากๆนะครับรูปโฉมใหม่หมดจดนะฮะแล้วก็ตัวเสียงที่อยู่ในรถเนี่ยเรามี
ค่ะ
Sound Engineer ก็คือ Hans Zimmer เนี่ยมาออกแบบเสียง
ครับ
อืม
นะครับให้มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นอวกาศ
อืม
ครับต้องไปฟังเองมันล้ำยุคมากๆ
ค่ะ
แล้วที่เปิดตัวนี้ก็คือว่า อ่า รถที่จะได้นี่ก็ต้องใช้เวลานะ
ก็ตั้งแต่เปิดตัวไปตอนมิถุนาเนี่ยเราเก็บ Booking มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นในช่วงปลายปีก็จะเริ่มทยอยส่งมอบรถไป
ครับ อ่า ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจองตอนนี้ iX นี่ต้องกว่าจะได้รถนี่ประมาณ
อาจจะต้องรอประมาณต้นปีหน้า
แต่ถ้าเกิด ไอ เอ็กซ์ สาม นี่เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเราใช้ตัว philosophy ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือว่าเป็นรุ่นที่เป็น core model ก็คือ เอ็กซ์ สาม นี่แหละ
ครับ
แต่อนาคตเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู จะมีรุ่นที่เป็น core model พวกนี้เนี่ยใน drive train ต่างๆ ให้เลือกได้
อืม
ตั้งแต่จะเป็นเบนซินดีเซล plug-in hybrid จนถึงเป็นแบตเตอรี่ electric ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
เอ็กซ์ สาม เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะที่พัฒนาแพลตฟอร์มให้มันสามารถเลือกจะใช้
อืม
drive train ได้
มีทาง
แล้ว
อืม
เลือกหลากหลาย
ก็ล่าสุดก็คือเป็นไฟฟ้าล้วนใช่
อืม
ครับ
ไหมครับนะแล้วข้อดีก็คือว่าเรานำเข้ามาจากโรงงาน joint venture ที่ประเทศจีนนะก็ได้สิทธิ
ครับ
อืม
ประโยชน์ทางภาษีเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ทำราคาได้ attractive
อืมอืม ครับ
นะครับประมาณสามล้านเอ่อสามล้านกว่าๆนั่นเองสามล้านต้นๆครับ
อืม ครับ ครับ แล้วในส่วนของมินิ
ครับ
ในช่วงนี้จะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม
มินิเนี่ยครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นปีที่ผมคิดว่ากระแสการตอบรับของ Mini Electric เนี่ยดีมากๆนะครับยอดจองก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็พอตอนช่วงของงาน
ครับ
Motor Expo เนี่ยเรามีไฮไลท์ที่เตรียมมาเป็นพิเศษเลย
อืม
นะครับก็คือ Mini Pacesetter
ครับ
นะครับถามว่า Pacesetter คืออะไรตัวนี้เอามา display นะฮะไม่รับจองนะ <laughs> จองไม่ได้เพราะไม่มีขาย
<laughs> ไม่แต่แต่แต่ผิดวิสัยของคนไทยนะ คนไทยนี่พอเห็นรถนี่
เห็นแล้วต้องซื้อค่ะใช
ต้องจองได้นะ
่
อ่า
แต่อันนี้จองไม่ได้
ครับ อันนี้จองไม่ได้เพราะว่า
ครับ
Pacesetter เนี่ยเป็นรถที่เอ่อเรียกว่าแต่งขึ้นมา base บนพื้นฐานของ Mini Electric นะฮะแต่เป็นรถ
ครับอ๋อเป็นรถไฟฟ้าด้วยตัวนี้
คือรถไฟฟ้านี่แหละนะเพราะว่าไปนำเป็นรถเขาเรียกว่า
ครับครับ
pace car นะครับนำในการแข่งขันเอ่อ
อืม
Formula E
อ่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
ก็คือเหมือนรถนำทางตอนแรกก่อน เช็คสนามก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น Formula E ก็เป็นรถที่รถแข่งที่เป็นไฟฟ้าล้วนรถนำขบวนก็ต้องเป็นไฟฟ้าล้วนด้วย
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้แต่งมาพิเศษสวยมากเลย
อืม อืม
นะครับเอามาโชว์ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกในในเอเชียเลยนะครับ
อ๋อ
อืม
ในเอเชียนี่เราเป็นชาติแรกเลย
ใช่ครับที่นำเอามาเปิดตัวเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
พิเศษมาก
เพราะฉะนั้นก็ บินเข้ามาเลย
อ่า แต่ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้ครับ
<laughs> แต่แต่ถ้าเกิดเป็นตัว E ซื้อได้ไหมมินิ E
ถ้าเป็น Mini Electric นี่รับจองตลอด
อ่า โอ
นะ
อ๋อ
เค
นะครับแต่ท่านใดจะเอาไปแต่งให้คล้ายนี่ผมก็ไม่ว่ากันนะ
ค่ะ อา
อ่า ก็สามารถทำได้
<chuckles>
ต้องถามนิดนึงไหนๆมาแล้วเนี่ยเพราะเกิดไม่พูดถึงตัว motorcycle ตัวมอเตอร์ลาดเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ มอเตอร์เนี่ยปีนี้โอ้โหเปิดตัวกันไปเยอะมากนะฮะ
อืม
ครับ
ตั้งแต่ในรุ่นที่ผมคิดว่าเรามีกระแสตอบรับมาดีมากๆก็คือ อาร์ สิบแปด
ค่ะ
อืม
อาร์ สิบแปด ก็ขยายพวกเอ่อ derivative นะครับรุ่นย่อยออกมานะครับเพราะนั้นที่เปิดตัวกันไปก็จะมี
ครับ
อาร์ สิบแปด บี B ก็มาจาก Bagger นะครับแล้วก็ อาร์ สิบแปด Transcontinental
อืม
นะครับทีนี้ไอ้ความเฉพาะตัวของ อาร์ สิบแปด เนี่ยมันเป็น motorcycle ที่เครื่องยนต์ใหญ่ที่สุดเท่าที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เคยสร้าง
ครับ
ขึ้นมาเลยนะครับ
เครื่องเครื่องเขาจะนับเป็นซีซีไหมเครื่องพวกนี้
อ่าหนึ่งพันแปดร้อย ซีซี
อ๋อครับ
ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเครื่องเอ่อเรียกว่า ที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องบ็อกเซอร์เราก็ยังคง
ครับ
philosophy การออกแบบเป็นแบบนี้
อืมถ้าเกิดเป็นเป็น
นะครับเป็น boxer engine
B เป็น บี เอ็ม นี้จะต้องเป็นแนวนี้ตลอดนะถ้าเกิดเป็น
ต้องบ็อกเซอร์เลยนะครับอันนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเป็นดีไซน์ที่ออกมาด้านข้าง
มอเตอร์ลาด ครับ อ่า
นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าสำหรับการเดินทางที่เป็นเชิงแบบ touring ไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับวิ่งไกลๆเนี่ยอย่างชื่อก็บอกแล้ว Transcontinental นี่คือวิ่งข้ามทวีป
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นรุ่นที่ดีไซน์ไว้นั่งสบายนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ สิบแปด บี เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องเสียง Marshall
อื
อืม
ติดอยู่ตรงด้านหลังเลย
ม
ครับ
นะ
อืม
โอ้โหนี่ไปด้วยกันที่ฟังเพลงสบาย
เพลินเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> เพลินระหว่างการเดินทาง
อ่า
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะวิ่งวิ่งทางไกลๆ แต่ถ้าเกิดเขาชอบแบบวิบากเป็นพวก Enduro ล่ะ
ครับ อ่า
เป็นในส่วนของมอเตอร์ลาดนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ เราก็ยังคงเน้นที่เป็นรุ่นยอดนิยมของเรานะครับในกลุ่ม Enduro เนี่ยก็คือ
อืม
อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส นะฮะแล้วก็หนึ่ง
อืม อันนี้ถือว่าตัวใหญ่สุดป่ะ
ก็เป็นในในกลุ่มของ
หรือว่าตัว
Enduro ก็ใหญ่สุดละ
ครับอืม
นะครับ สำหรับ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส แล้วก็ จี เอส Adventure เนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นที่ผมคิดว่าได้รับการตอบรับจากจากแฟนมอเตอร์ราดเนี่ยทั่วโลกนะครับรวมถึงในประเทศไทยเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการแข่งขันที่เรียกว่า
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส Trophy
อืม
เป็นการแข่งขันประเภทใน segment ของ Enduro เลย
อืม
นะครับและปีนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งขันกันน่าจะยกยอดไปประมาณต้นปีหน้าแต่เราจะหาผู้ชนะในแต่ละประเทศเนี่ยไปแข่งในระดับ World Final กันอีกครั้งหนึ่งนะก็จัดกิจกรรมนี้มาทุกปีเพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้กระแสการเรียกว่าการขับขี่แล้วก็การเข้าไปฝึกนะครับที่
อืม ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Enduro Park ของเราเนี่ยนะครับได้รับ feedback ดีมากๆนะครับ segment นี้เนี่ยโอ้โหลูกค้าเยอะจริงๆครับ
ครับ
อืม
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดถามในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนหลังนี้จะเห็นว่ามีแนวทางในเรื่องรถไฟฟ้าค่อนข้างจะต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยเหมือนกับจะต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องทำรถไฟฟ้าออกมา
อืม
อืม
อย่างนั้นเลยใช่หรือไม่ครับ
ครับคือในแนวแนวคิดของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Group นะครับในทั่วโลกเนี่ยนะครับสิ่งที่มองภาพเอาไว้ก็คือว่าภายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราจะมีรถที่เป็นกลุ่มเสียบปลั๊กนะครับก็คือรวมทั้ง Plug-in Hybrid แล้วก็ที่เป็น
อืม
บี อี วี ไฟฟ้าล้วนเนี่ยทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบห้า รุ่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น iX ก็ดี iX สาม ก็ดี Mini Electric ก็ดีก็คือส่วนหนึ่งใน portfolio ยี่สิบห้า รุ่นทั้งหมดนะครับที่จะมีต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
อืมครับ ครับ
นะครับอันนี้คือในแง่ของตัวรุ่นทั้งหมดที่กำหนดเอาไว้ส่วนในแง่ของสัดส่วนเนี่ยนะครับเขาก็มองว่าภายในปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราน่าจะมีการส่งมอบรถยนต์ที่เป็นกลุ่มไฟฟ้านะครับ Electric Vehicle เนี่ยประมาณ หนึ่งล้านคันทั่วโลก
อืม
นะฮะแล้วก็ภายในปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะ Double Figure ขึ้นมาเป็นประมาณ สอง ล้าน
ค่ะ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพของเรียกว่าการเติบโตที่เราคิดว่าตลาดของยานไฟฟ้าเนี่ยมันมันก็เพิ่มขึ้นสูงในทุกที่
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่า portion ของของการขายเนี่ยถ้าเรามองในมุมของอย่างของมินิเนี่ยครับมินิประกาศชัดเจนเลยว่าตั้งแต่ปี สองพันสามสิบ เนี่ยรถยนต์ที่มินิเนี่ยเอาออกมาจำหน่ายเนี่ยจะมีเป็นไฟฟ้าล้วนเลย
อื ม
นะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าเป็น go all electric เลยภายในปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป
อีกอีกเก้าปี
อืม
ค่ะ
ประมาณ
นะฮะเพราะนั้นผมคิดว่า สองพันสามสิบ เนี่ยเป็นปีที่ทั่วโลกให้ความสนใจแล้วนะเพราะว่าในหลายที่ก็เริ่มประกาศที่เป็น
ครับ
ไอ ซี อี ban ไอ ซี อีก็คือ
อืม
internal combustion engine หรือระบบสันดาปภายใน
ครับ อ่า
เลิกใช้เลย หลายประเทศก็บอกแล้วอ่ะสองพันสามสิบ
อ่า
เป็นไฟฟ้าล้วนนะ เพราะนั้นมินิก็ตอบรับกับโจทย์นี้เอาไฟฟ้ามา offer เลย
ครับ แต่ บี เอ็ม ยังยังยังพอมีอยู่ใช่ไหมฮะ
บี เอ็ม นี่เรายังมี portion ในการเป็น power of choice ก็คือลูกค้ายังคงเลือกได้อยู่นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นระบบที่จะเป็น
ค่ะ
ไอ ซี อี เป็น plug-in hybrid หรือจะเป็น บี อี วี
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ยังคง offer ไว้แบบนี้ก่อน
อืม
นะครับ
ตลอดที่คุณจรพูดมาเนี่ย ถ้าเกิดในงาน Motor Expo เนี่ย จะมีกลุ่มเหล่านี้ไปจัดแสดงด้วยใช่ไหม รวมถึงไฮไลท์ที่บอกมาสาม สาม สามรุ่นสี่รุ่น
ใช่ผมคิดว่าในในมุมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mini เนี่ยนะครับ เราก็ยังคงไฮไลท์ในเรื่องของตัว Electrified Vehicle นะครับ ก็จะมีทั้ง iX นะฮะ ซึ่งก็จะใช้ชื่อรุ่นก็คือ iX xDrive ห้าสิบ Sport นะครับ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ สาม
ครับ
Sport นะครับ อันนี้ไป display แน่นอน เพราะนั้นลูกค้าได้มาเห็นตัวจริงเสียงจริงแน่ๆ
อืม ครับ
อืม
นะครับ ส่วน Mini ก็จะเป็น Mini Electric พร้อมกับ Mini Pace Setter ที่เรียนให้
ค่ะ
อืม
ทราบ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นในเรื่องของไฟฟ้า
ครับ
นะทั้งคู่เลยในสองในสองบูธ
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นสันดาปภายในก็จะมีปกติ
อ่ะ
ให้ให้ให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ นอกนั้นก็จะเป็นรุ่นไฮไลท์อื่นๆของ Mini ก็จะมีรุ่นที่เป็น Limited Edition เข้ามา
เอ้อมีด้วย
มีอีกตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวบอกแย้มๆหน่อยได้ไหม
ยับยับรุ่นนี้จะเป็น Mini Clubman
ค่ะ
นะครับ Clubman เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เราเรียกว่า
อืม
Jermyn Edition Jermyn ก็เป็นชื่อถนนที่อังกฤษ
ครับ อืม
นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งนะเป็น Limited Series เลยเฉพาะของ
อ่า
Mini นะครับ
กี่คันกี่คัน
ผมเข้าใจว่าคุณปุ้ยเอามาแค่สิบคันนะ
อ่
โอ้โฮ
เออสิบคันเท่านั้นไม่รีบมาไม่มาวันแรกๆนี่หมดแน่นอนเพราะ
า แล้วตัวแล้ว
เออจริง
สวยมาก
แล้วแล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้นี่เอามาจากอังกฤษเลยป่ะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
มีออกซฟอร์ดเลยครับ
อ่า
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นนี่พิเศษแน่มีสิบคัน
พิเศษแน่
เพราะบอกไปอย่างนี้นี่โดนจองไปหมดแล้วหรือยังอ่ะ
ๆน่าจะยัง
<laughs> ยังพอได้อยู่นะ
น่าจะยังต้องไปดูตัวจริงในงาน
อ่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอพักชมโฆษณากันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมความตื่นตาตื่นใจและความน่าสนใจของ บี เอ็ม ดับเบิลยู และรถยนต์มินิกันต่อค่ะ กลับมาชมกันต่อกับรายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum ค่ะ ขณะนี้นะคะคุณผู้ชมเรากำลังพูดคุยเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดและรุ่นต่างๆของ บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mini นั่นเองค่ะ สำหรับคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราถามคุณผู้ชมเอาไว้ว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู iX นะคะ มาพร้อมกับระบบ eDrive รุ่นที่เท่าไหร่ค่ะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งคำตอบกันเข้ามาภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ผ่านทาง Inbox Fanpage ของรายการโลกรถยนต์ค่ะ ผู้โชคดีจากการจับสลากทั้งหมด สิบ ท่าน จะได้รับของที่ระลึกจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์และก็แชร์คลิปนี้หลังรายการจบให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อทำตามกติกาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองค่ะ แต่สัปดาห์นี้นะคะ อย่างที่จูนได้พูดไปเมื่อช่วงแรกของรายการนะคะ บอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเพิ่มรางวัลให้คุณผู้ชมอีก สิบ รางวัลด้วยกันค่ะ เป็นของรางวัลจากรายการของเราเอง เพียงคุณผู้ชมนะคะ ถ่ายรูปตัวเองขณะนี้คู่กับรายการโลกรถยนต์ แล้วก็ขอให้ติดโลโก้ของ Nation ที วี ด้วย เพื่อมาลุ้นรับรางวัลอีก สิบ รางวัลจากทางเราโดยการจับสลากค่ะ ถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งรูปนั้นมาที่ Inbox Fanpage ของรายการโลกรถยนต์ด้วยค่ะ เอาละค่ะ คุณจอนเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะ
ครับ
ในเมื่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆล่าสุดมามากมายรวมถึงมินิด้วย แล้วก็มาร่วมที่งาน Motor Expo อีกด้วย แต่จะไม่ถามในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยคงไม่ได้ และแน่นอนว่าจูนคิดว่าคุณจอนได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วมีอะไรบ้างคะ
อืม ครับโอ้โหโปรโมชั่นเนี่ยมีครบครันมากๆนะฮะจริงๆไล่กันมาในช่วงระหว่างปีก็มีนะครับช่วงที่เป็น Motor Expo เนี่ยต้องแถมเพิ่มพิเศษอีกนะครับทั้งของ
ค่ะ
บี เอ็ม ด้วยแล้วก็ของ Mini ด้วยนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยที่เราเป็นแคมเปญระหว่างปีกันมาโดยตลอดแล้วก็ในช่วงเอ่อ Motor Expo ก็ยังคงใช้อยู่นะครับก็คือในเรื่องของเอ่อตัวรางวัลจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Service
อืม
ประเทศไทยนะครับเพราะว่าปีนี้เขาครบ
ครับ
ยี่สิบ ปี
ค่ะ
อืม
เอ่อทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Financial Service หรือเราเรียกว่า บี เอ็ม Leasing เนี่ยก็เลยจัดให้เป็นพิเศษเลย
ครับ อืม
นะครับเป็นการจับรางวัลทุกเดือน
อืม
นะครับสำหรับลูกค้า บี เอ็ม ลูกค้า Mini ลูกค้า บี เอ็ม Motorrad แยกกันเลยนะครับจับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีรางวัลนะครับในแต่ละเดือนก็จะเป็นรางวัลในการเรียกว่าเป็น Limousine Service ของ Series เจ็ด พร้อมคนขับไปขับให้นะครับอันนั้น
ครับ
อืม
ก็ตัวหนึ่งนะครับหรือจะเป็นรางวัลอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นการเข้าได้สิทธิ์เข้าไปร่วมในการกิจกรรมขับขับขี่รถยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งเป็น Driving Experience ของ บี เอ็ม ใช่ไหมครับ
ครับ
ของ Mini ก็จะเป็น Mini Track Day ปีหน้า
อืม
นะครับของ Motorrad ก็จะเป็นคอร์สนะฮะที่ Enduro Training นะครับก็เลือกจับขึ้นมาตามแต่กลุ่มลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีเด็ดก็คือว่าตัวการจับรางวัลเนี่ยจะไปสิ้นสุดในเดือนเมษาปีหน้า
ครับ
นะครับในวันสุดท้ายนะครับในการจบแคมเปญตัวนี้เนี่ยรางวัลใหญ่จะมีสามรางวัล
อ๋อ ยังมีรางวัลใหญ่อีก
อ่ารางวัลใหญ่ที่เป็นแต่ละแต่ละรุ่นเออขอโทษแต่ละแบรนด์เนี่ยแยกไปเลย
ครับ
ถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะรางวัลรางวัลเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สอง Grand Coupe
ครับ
อืม
นะครับถ้าเป็น Mini ก็เป็น Mini Electric นะครับถ้าเป็น
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ก็คือเป็นรุ่นสกูตเตอร์ ซี สี่ร้อย จี ที
อืม
นะครับอันนี้เป็นรางวัลใหญ่เลยที่ต้องไปตั้งตารอกันหลังจากที่ปิดไอ้ตัวแคมเปญนี้ในเมษายนปีหน้าครับผม
ครับ ถึงเดือนเมษา
ถึงเดือนเมษาอันนี้เป็นแคมเปญที่เล่นกันในระหว่างปีนะครับแล้วก็ยังคงใช้ในงาน
อ่า ครับ
Motor Expo ด้วยแต่
ครับ
อืม
เฉพาะสำหรับงาน Motor Expo เลยเนี่ยนะครับก็จะเน้นเป็นรุ่นหลักๆก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นแคมเปญก็คือว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเนี่ยให้ถึงสามปีเลย
อืม
นะครับแล้วก็ให้ในเรื่องของตัว insurance
ครับ
นะครับสองปีนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว บี เอส ไอ นะ cover ให้ถึงตัวนี้ให้ถึงสิบปี
อ๋อครับ
อืมครับผม
แล้วในส่วนของ บี เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ นี่แต่ละรุ่นนี้ได้ warranty ไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ได้ระยะเวลาในการครอบคลุมไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผมในเรื่องของตัว
อืม
บี เอส ไอ เนี่ยครับก็จะมีการ cover ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแพ็กเกจที่มาพร้อมกับตัวรถยนต์นะครับเราเรียกว่า บี เอส ไอ Standard
อืม
นะครับตัวนี้โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือ cover สามปี หกหมื่น กิโล นะครับของมินิก็คล้ายๆกัน
ครับ
ทีนี้ในกรณีของลูกค้าที่อยากจะเลือกอัปเกรดนะครับตัว บี เอส ไอ หรือว่า เอ็ม เอส ไอ สำหรับมินิเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับจาก บี เอส ไอ ก็เป็น บี เอส ไอ Plus นะครับเพราะนั้นเนี่ยจาก
อืม
cover ทั่วไป standard สาม ปี หกหมื่น
ครับ
ถ้าเลือกเป็น Plus ก็จะเป็น ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลในเรื่องของ maintenance
อืม ครับ
นะครับส่วนลูกค้าที่บอกว่าเอออยากจะได้ทั้งในเรื่องของ maintenance และก็ warranty ด้วยนะครับก็จะมีเป็นของ บี เอส บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เป็น บี เอส ไอ Ultimate
ครับ
นะครับก็จะเพิ่มให้เป็น ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลในเรื่องของ maintenance
อืม
กับห้า ปีไม่จำกัดระยะทางในเรื่องของ warranty
อืม
อันนี้คือให้เต็ม max เลย
ครับ
นะครับ
Ultimate
Ultimate อ่าแต่ทีนี้ที่ที่ที่เรียนมาเนี่ยก็คือว่าตัวแพ็กเกจตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกอัปเกรดเนี่ยตั้งแต่
ครับ
หนึ่ง มกราคมปีหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนราคา
อืม
นะครับขึ้นมานะครับโดยแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็มีการปรับขึ้นมาประมาณ ห้าพัน บาทนะครับต่อแพ็กเกจหรืออาจจะถึง
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทในกรณีที่เป็น Ultimate
ครับ
นะครับอันนี้จะมีการปรับราคาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าจริงๆต้องมาจองแล้วก็ออกรถนะครับในงาน Motor Expo ภายในปีนี้จะคุ้มที่สุดและเลือกอัปเกรดนะจะได้คุ้มค่ามาก
อืม ภายในปีนี้สิ อืมแล้วโปรทางด้านอื่นมีอีกไหมครับ
อืม
โปรโมชั่นท่านอื่น
ก็นอกจากนี้ก็จะเป็นอย่างที่ของมินินะครับมินิเนี่ยสำหรับรุ่น
ครับ
Electric ที่เราคุยกันมาเนี่ยครับเขาก็จะให้เป็นไอตัวฟรี
อ่า
wall box charge
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ในเรื่องของตัวที่เป็น insurance
ครับ
นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า Mini Protect นั่นเองนะครับสูงสุดก็คือ สอง ปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสกูตเตอร์เล็กๆนะครับเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับยี่ห้อ
อืม
ไนน์ Bot ให้ลูกค้าด้วยนะครับสำหรับการออกรถภายในปีนี้นะครับส่วน
ครับ อืม อืม
Mini Countryman ก็จะเป็นในเรื่องของ Mini Protect นะครับหรือว่าตัวการรับประกันไอ้
ครับ
Insurance เนี่ยครับให้ถึง สอง ปี
ครับ
นะครับสูงสุดครับผม
เผื่อ เผื่อ อ่า ผู้ชมที่สนใจเรื่องสองล้อเรามี มีไหมฮะ
อืม
ของมอเตอร์เดี๋ยวเขาไปแจ้งอีกทีในงานครับผม
อ๋อยังอุบไว้
ค่ะ
เดี๋ยวอุบไปก่อนอุบไปก่อน
ก่อน
แล้วก็อีกบูธหนึ่งที่ผมคิดว่าไฮไลท์ก็น่าสนใจก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็น M Performance Kit
อ่า อ่า จะถาม
ค่ะ
อ่า
อยู่ครับ
ตัวนี้ก็ต้องมาเหมือนกันนะครับก็มีเป็นการแต่งรถนะฮะทั้งในส่วนของ บี เอ็ม แล้วก็ของ Mini
ครับ
นะครับใช้ชุดแต่งนะฮะต่างหากก็มาดูได้ครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมี accessory เนี่ยอยากเลือกแต่งไงบ้างนะจองรถเสร็จปุ๊บมาดูต่อ
อืม
อืม
มีราคาพิเศษให้ด้วย
อ่า
อ้อ
อ่าเฉพาะในงานเลย
ในส่วนของกิจกรรมล่ะ ในกิจกรรมนี้ถ้าเกิดในช่วงเนี้ยก่อนจะปลายปีเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเห็นมีกิจกรรมของตระกูล
อืม
M อะไรอยู่
ใช่
ครับ
ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยครับก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู M Track Day
ครับ
นะครับจัดที่สนามแก่งกระจาน
ค่ะ
อืม
นะครับ M Track Day เนี่ยเราเอารุ่นที่เป็นไฮไลท์ทั้งหมดสามรุ่นก็มี เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ X-Drive นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ประกอบในบ้านเราแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มี เอ็ม สี่ Competition Coupe
ครับ
นะครับตัวแรงเลยตัวนี้ห้าร้อยกว่าม้าเลยเราวิ่งในสนามกับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น
อืมอืม ครับ
แซด สี่ เอ็มสี่สิบ
ครับ
ไอ
อืม
นะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น line up ในกลุ่มที่เป็นเครื่องยนต์หกสูบหมดเลย
ครับ
ต่างกันที่ body styling ต่างกันที่ตัวระบบเรียกว่าขับเคลื่อนของของตัวรถเพราะอย่างตัวที่เป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ที่เป็น X-Drive เนี่ยขับสี่ล้อ
อืม
นะครับเรียกว่าเป็นรถที่ลงสนามแล้วโอ้โหขับสนุกมากทาง instructor ก็มีเนี่ยครับสอนตั้งแต่วิธีการขับเลยเข้าโค้งจะต้องเข้าแบบไหนยังไงลายในลายนอกต่างกันยังไงเพราะนั้นได้เรียนการขับรถไปด้วย
อืม
แล้วก็ได้ทดสอบสมรรถนะรถทั้งสามรุ่นด้วยกันเต็มอิ่มจริงๆนะฮะแต่ละคนออกมานี่หน้าตานะฮะตอนตอนมาจะดูที่เครียดนะฮะเสร็จวันนี่โอ้โหหน้าตาเบิกบาน <laughs> อะดรีนาลีนพุ่งพล่านมาก เพราะว่าขับสนามที่สนุกจริงๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเจ้า
อืม
เอ็ม สี่ Competition Coupe เนี่ยนะครับ instructor ขับ Hot Lap ได้นี่โอ้โห
อืม
หลังติดเบาะ
ต้องต้องประมาณอย่างนั้นเลยว่าต้องแรงอ่ะต้องแรง
แรงมากแรง
ค่ะ
ใช่
มากครับอืม
แล้วถ้าเกิดถามเผื่อคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับ บี เอ็ม หรือ Mini เนี่ย ถ้าเกิดเราจะให้ทางคุณจรช่วยแนะนำว่าอ่ามินิเนี่ยจะต้องเป็นคนบุคลิกอย่างนี้อ่า
ค่ะ
บี เอ็ม ต้องเป็นบุคลิกอย่างนี้นี่จะแนะนำยังไงครับ
ก็ผมคิดว่าตลาดของรถยนต์ในบ้านเราทุกวันนี้เนี่ยครับมีความหลากหลายนะครับค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้าของ
ครับ
บี เอ็ม ก็ตาม Mini ก็ตามก็มีความเฉพาะตัวนะครับแต่ที่อยากจะเรียนก็คือว่าตอนนี้นะถ้าเผื่อว่าเราอยากที่จะลองขับมินิ
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับก็สามารถเลือกได้คือจะไปทดสอบที่ dealer ก็ได้
อืม
หรือจะไปจองผ่าน Hop Car ก็ได้ที่เป็น car sharing
อ่า
นะครับมีให้มีให้มีให้ลงแอปเลย
ครับ
นะครับจาก Hop Car เนี่ยโอ้จะขับสามสามศูนย์ อี สมมติอยากจะลองขับ plug-in hybrid
ครับ
ก็เลือกผ่านระบบ Hop ได้
อืม
สามารถเช่าได้เป็นชั่วโมงเลย
อืม
นะครับแล้วก็ใช้งาน
อืม
test หรือจะใช้ขับไปต่างจังหวัดสบายมาก
อ๋อ ได้ทุกที่เลยไม่จำกัด
ได้ที่เลยเราก็จ่ายค่าเช่าเป็นชั่วโมงตาม
โอ้เต็มที่มาก
location ที่เราเจอในแอปแล้วก็กดล็อกปุ๊บ
ค่ะ
อืมแต่เป็น
ฮะ
Hop Car
เป็น Hop Car ครับ
อ่า
อืม
ครับ
อืม
เมื่อพูดถึง เอ่อ รถยนต์ที่ตอนนี้ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mini นะคะกำลังแบบตื่นตัวหรือให้ความสนใจกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายรุ่นก็ตามเนี่ย เอ่อ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็ควรที่จะสอดคล้องไปกับรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกันทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมี เอ่อ การรับมือในเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมคิดว่า mission หลักของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็คือเรา offer เป็น power of choice นะครับมีให้เลือกเนี่ยตั้งแต่ในเรื่องที่เป็นรถยนต์ระบบสันดาปภายในเป็น plug-in hybrid แล้วก็เป็นไฟฟ้าล้วน
ค่ะ
ทีนี้ในกลุ่มที่เป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็น strategy ที่เราจะขยายนะครับในเรื่องของ model offering เนี่ยทั่วโลกให้ได้ครบ ยี่สิบห้า รุ่นภายในปี สองพันยี่สิบสาม ประเทศไทยเองเนี่ยก็เริ่มที่จะนำเข้าในรุ่นพวกนี้เนี่ยนะครับอย่างเช่น iX iX สาม พวกนี้
ครับ
ก็เริ่มเข้ามาทำตลาดมากขึ้นนะพร้อมๆกับในอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ infrastructure นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ develop ในเรื่องของ Charge Now นะครับ Charging Station ซึ่งตอนนี้
อืม ค่ะ
มีกว่า หนึ่งร้อย นะสถานีนะครับแล้วก็มี collaboration ร่วมกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยนะครับผ่านทางแบรนด์เขาเรียกว่า
อืม
Alexa
ค่ะ
นะครับ by อี แก ที ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีตัวเลือกในการเข้าไปเสียบนะชาร์จไฟได้ตามที่ต่างๆมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็จะ launch ใน location ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย capacity ของมันก็จะส่งผลนะครับต่อระยะทางที่ขับได้นะครับแต่ข้อดีก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้การชาร์จที่เป็น
อืม
ดี ซี fast charge ใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ตู้ชาร์จทั่วไปที่เป็นตู้ ดี ซี ในบ้านเราเนี่ยก็เป็นตู้ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์อะไรพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะนั้นในการชาร์จที่เป็นตู้จากตู้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์
อืม
หนึ่งร้อยขอโทษ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์
ครับ
นะครับสำหรับ iX สาม เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการชาร์จให้เต็ม
อื
อืม
ม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เริ่มที่จะไวมากขึ้น
ค่ะ
นะครับกว่าเมื่อก่อนอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัว
อืม
on board charger ของรถที่ต้องต้องรับได้มากขึ้นด้วย
ต้องรับรับไฟไว้ได้เท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับผม
ครับเพราะบางคนเนี่ยเนื่องจากว่าเคยใช้แต่รถน้ำมันมาก่อนเนี่ย การที่เขาจะไปขยับไปใช้รถไฟฟ้า ถ้าเกิดไม่ใช่คนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเกรงกลัวไปหมดทุกอย่างเนี่ย อยากให้คุณจรเนี่ยในฐานะที่ อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Group เนี่ยก็ถือว่าดันในเรื่องของรถไฟฟ้ามาพอสมควรเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรในส่วนของตรงนี้กับผู้ชมบ้าง
ครับก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับซึ่งในกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสนใจนะครับที่จับจองแล้วก็เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าเป็น first adopter แล้วกันนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะสนใจเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลัก อยากที่จะลองใช้ก่อนคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาก็เลือกที่จะใช้รถไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ตอบโจทย์ได้ว่าในการใช้งานของเขาเนี่ยเขาจะใช้ในการขับขี่เนี่ยประมาณวันละกี่กิโลนะครับเพราะฉะนั้นการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าต้องมีความเป็นนักวางแผนนิดนึงนะครับในการเดินทางว่าเออผมจะไปชาร์จที่ไหนก็กดดูในแอป เลือกที่จะไปชาร์จ เช่นจะไปชาร์จที่ห้างผมคิดว่าผมจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสักประมาณ สามสิบ นาที ก็วางแผนไว้ก่อนไปชาร์จ
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บขับรถไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
นะครับหรือถ้าจะไปต่างจังหวัดก็ไปได้
อืม
เพียงแต่ว่าต้องวางแผนว่าผมจะไปหยุดกินกาแฟชาร์จรถเนี่ยที่ ดี ซี Charger เนี่ย station ไหน
อืม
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 นะครับตอนนี้ก็ต้องมีความว่านักวางแผนนิดนึงแต่ผมคิดว่าข้อดีก็คือว่าเรากำลังเข้าสู่โลกแห่งอนาคตมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
เพราะต่อไปเนี่ยนะครับระบบ drive train เนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับด้วยข้อข้อข้อกำหนดของทางภาครัฐแรงต่างที่ทำให้รถยนต์น้ำมันเนี่ยมันจะเริ่มมีต้นทุนที่แพงขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วข้อดีคือเราไม่ต้องมาสนใจแล้วนะว่าตกลงพรุ่งนี้เนี่ยราคาน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่า
ใช่
อ่า
ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับเราก็ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
อ่า
อยากจะทดลองขับเนี่ยสามารถทำได้ทำได้อย่างไรบ้าง
ครับก็ผมก็แนะนำครับวิธีง่ายที่สุดก็คือว่าติดต่อที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ MINI เนี่ยใกล้บ้านท่านนะครับหรือว่าถ้าเผื่อว่าเอ๊ะอยากจะลองเป็นใช้ใช้
ค่ะ
car sharing
ครับ
นะครับ car sharing เป็นยังไงนะครับก็โหลดแอปของ Hop เข้ามา
อืม
นะฮะแล้วก็พอจองรถเสร็จปุ๊บเราใส่ผูกเครดิตการ์ดอะไรต่างๆเนี่ยเราเอามือถือของเราเนี่ยไปเปิดกุญแจรถได้เลย แล้วก็สตาร์ทรถโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจ
ค่ะ
นะครับก็ test drive ได้ตามชั่วโมงที่เราต้องการที่จะลอง
ครับ
test
อ่า แล้วที่งาน
แต่
Motor Expo มีการ
แต่
test drive ด้วยไหม
มี
อืมที่งาน Expo ก็จะมีรถในส่วนที่เป็น
อ่า
Test Drive เดี๋ยว dealer ก็จะเตรียมนะครับให้ลูกค้าได้ทดสอบได้ครับผม
ค่ะ ถ้าไม่สะดวกก็มาที่งาน Motor Expo ก็ได้ ทุกอย่างครบครันอยู่ที่นั่นเรียบร้อย
ใช่ ถูกต้อง
ก็
แล้ว
ถูกต้อง
ถือโอกาสนิดหนึ่งเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบวิอยากจะให้ทางคุณกฤษฎาช่วยเชิญชวนมา
ครับ
ค่ะ
ชมที่บูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
อยู่ที่ไหน
ครับ จริง ๆ แล้วผมว่าธีมของ Motor Expo ปีนี้เราใช้คำว่า time to enjoy ใช่ครับส่วน
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเราใช้ธีมว่า joy ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ
อ่า
ค่ะ
สอง part เนี่ยมารวมกันนะครับ ผมคิดว่าเราจะได้เห็น new normal นะครับที่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติ
ครับ
นะครับที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ MINI นะครับที่งานของเอ่อ Motor Expo นะครับปลายปีนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาพบกับไฮไลท์ต่างๆนะครับได้ที่บูธของเราครับผม
ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงาน Motor Expo ในปีนี้นะคะ เรามีมาตรการค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วเนี่ยสามารถเข้าร่วมงานได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ฉีดมาแค่ หนึ่ง เข็ม สามารถ เอ ที เค ได้ที่หน้างาน ค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมจ่ายเอง แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีวัคซีนเลย ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะ ก็ให้มา เอ ที เค ได้ที่หน้างานนั่นเองค่ะโดยทั้ง สาม แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Motor Expo นั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี และพบกันในงาน Motor Expo วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ